สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงนิดๆนะครับผม เวทีก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ทีมงานเขา ทีมงานเวทีเรานะครับผม เวทีเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ มาอัปเดตเวทีนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน นะครับ สำหรับพี่น้องคนไหนนะครับพ่อพ่อแม่แม่คนไหน อยากเบิ่งช่วงใดขั้นตอนใดนะครับคอมเมนต์มาได้เลยครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาได้นะครับ ผมจะพยายามอ่านคอมเมนต์แล้วก็ ทายตามที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับขอ พ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เบิ่งช่วงตั้งเวทีนะครับ เบิ่งช่วงหลังฮ้านอหย่างจั่งซี้ครับ หรือครับแลงนี้นะครับจากเบิ่งโชว์ของไผนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาได้นะครับเดี๋ยว ผมจะถ่ายไว้แล้วก็ผมสิลง มื้ออื่นเช้าตอน เก้าโมงนะครับ ตามกฎกติกานะครับผม
ครูบา ที่มีสี่โกงที่ใด
ไม่ยังเนี่ยไม่ยัง
ฮะ
เอาพาวเวียงมานำบ่
เอออยู่น้ำจันที่
เดี๋ยวเราใส่ติ
งานเบิดแล้วล่ะ
ของเจ้าเด้
เบิดแล้ว
ครับตอนนี้เป็นบ่ายโมง บ่ายโมงแก่ ครับเริ่มเอาแป้นเอาหยังอุปกรณ์เอาหยังลงหมดแล้วครับ ส่วนรถคันนั้นก็เอาไปจอดแล้วรถคันนั้น จอดดีกว่า ขนอุปกรณ์ขนอะไรลงรถหมดแล้วนะครับ สิเป็นทีมพวกพี่ๆทีมจอนะครับครับ
เทคนิค โอ้วิทยาลัยเทคนิค ธาตุพนม อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม เรากะ
วิทยาลัย ธาตุพนม
จ้ะ
บ่มีเทคนิค
บ่มีเทคนิค
แม่น
อ้าว
บ่เฮ็ดการบ้านอีกแล้ว
ใช้ว่าเทคนิควะ
บ่เฮ็ดการบ้านอีกแล้ว
จ้ะ เฮ็ดอยู่ ข้อยบ่ได้เบิ่งป้ายข้างหน้าเนาะ
วิทยาลัยธาตุพนม
จ้ะ ขอโทษขออภัยครับวิทยาลัยธาตุพนมเอาไหมเนาะ
อืม
วิทยาลัยธาตุพนม อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม บ่มีเทคนิคแม่นบ่
แม่น ครับกำลังวางแป้นนะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานครับ แดดฮ้อน สำหรับใครนะครับที่ฟังเพลงของพี่หมิวแล้วนะครับ เป็นยังไงครับพี่น้อง ถึงบาปถึงคิดฮอดนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ เป็นยังไงแน่นะครับเพลงซิงเกิลใหม่ของพี่หมิวรัชฏาพรนะครับ ถึงบาปถึงคิดฮอดนะครับ เพิ่งออกซิงเกิลไปเมื่อเช้านี้นะครับ รับชมรับฟังได้ทั่วโลกแล้วครับเมื่อเช้านี้นะครับ ประมาณเก้าโมงเก้านาทีนะครับ ตอนนี้ยอดวิวกำลังไหลรัวๆนะครับ เพลงพี่หมิว พี่หมิวรัชฏาพรนะครับ หรือว่านางยักษ์ของเขาครับ สำหรับมื้อนี้ครับ เอ่อ เข้ากลุ่มปิดนะครับพี่น้อง มื้อสุดท้ายแล้ว หนึ่งวันนะครับ วันสุดท้ายหนึ่งร้อยสิบแปดบาทนะครับทักไปได้ที่ ซื้อบัตรกลุ่มปิดออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ อาจจะได้ได้ได้ฟังเพลงใหม่ของพี่หมิวน้ำครั้งแรกที่ร้องบนเวทีนะครับ
ครับ เพลงเทิงบาปเทิงคิดฮอดนะครับ
เข้าชีวิตผมเหรอ
ตัวนั้นมันบ่บาปบ่คิดฮอดดอก
ถึงบาปถึงซัว
เออเทิงบาปเทิงชั่ว
ชีวิต
ยังก่อเขาว่ายังก่อ
ฮะ
คือชั่วแท้ว่าติ <laughs> ชั่วแท้โอ้
อืมซัวเทพนาวะ ก็ผมดีได้แค่นี้อ่ะใช่ไหม <laughs>
ดีแต่เจ้าเนาะ นะ
ฮะ
ให้มันดีแต่เพิ่นล่ะ
เออให้มันดีแต่เพื่อนละสำหรับมื้อนี้นะครับ เขาทำการแสดงอยู่ที่ ยังก่อน มหาลัยธาตุพนมนะครับนครพนม
วิทยาลัยซื่อๆบ่มีมหา
อืม วิทยาลัยธาตุพนม นครพนมนะครับจังหวัดนครพนม ผู้ใดอยู่ใกล้ครับ พี่น้องทางนครพนมนะครับ มาให้ความม่วนความซื่นแล้วนะครับก็พี่น้องก็มาให้กำลังใจกันนำนะครับ หลายๆแหลงนี้ครับ ส่วนเสร็จจากนี้แล้วครับ มื้ออื่นเราจะไป มื้อถ้าไปยังก่อไปอุบลเด้ แม่นไปอุบลวาริน นะครับมื้ออื่นให้เดินทางไปอุบล ครับก็ถือว่าไกลอยู่นะครับ สองร้อยกว่าโลนะครับ มื้อนี้ก็ประมาณร้อยกว่าโล ก็ถือว่าบ่ไกลหลายนะครับก็พอดี ส่ำกันกับมื้อก่อนจากอุดรมาสกลนะครับ แล้วก็จากสกลมานี่ก็ บ่ลื่นกันเท่าใดนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับ แดด เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับ เวทีให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเบิ่งช่องใดช่องใดนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน นะครับ นี่ก็เป็นวันที่สิบแปดนะครับ ฝากเพลงมีมิวน้ำนะครับพี่น้อง เพลงพี่หมิวรัชดาพรนะครับ เทิงบาปเทิงคิดฮอดนะครับ นี่ครับมหาลัยกะหม้องอยู่หม้องเซาก็หลายเนาะ ครับ ประมาณนี้ร่มเย็นดี โดมก็ใหญ่ครับ โดม มีหม้องพักหม้องหยังหลาย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับ ติดตาม ช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe กดแชร์นะครับผม Subscribe เขาเอิ้น แล้วก็ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งนำครับเพื่อการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวผมนะครับแอดมิน นะครับแอดมินจ้างนะครับ จะอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกัน นะครับเรื่อยๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอกราบสวัสดีครับ